ริเศษยังทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ยังตามดูสลับหมายเลขสี่สิบแปดครับสิริเกศสิกรสมคุณครับ เกียร์บริควายเขาสุกิม อย่างไล่ยังรู้ได้ตอนนี้ไล่หลุดตำแหน่งในสนามยังไม่เปลี่ยนนะครับตอนนี้นะครับตำแหน่งที่สอง สิริเศษนั้นนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดคะแนนและก็ที่สองตามมากับหมายเลขสามนะครับพระประมวลสังเกตพระชนบ้านดานช่างปาหนองตะแบก ขึ้นแล้วครับหมายเลขสี่แปดตัดสินใจตัดสินใจโอ้โห นิดเดียวครับยังตามอยู่ไม่ห่างเลยครับที่หนึ่งที่สองตอนนี้คู่ขี้ดูดีดูดี อย่างนายใดอยู่นะครับหมายเลขสามพระพลสังเกต สิริเศษยังไงยังตัดสินใจยังไม่ได้นะครับยังตามอยู่ตำแหน่งที่สองนะครับและตำแหน่งที่สาม
สิริเศษนั้นผลีผลามไม่ได้เหมือนกันเนื่องจากต้องการคว้าแชมป์ประจำปี ต้องการคว้าแชมป์ประจำปี แต่ก็ เบาไม่ได้เหมือนกันนะครับแชมป์ประจำสนามก็ต้องการอยู่แต่ว่าผลีผลามไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมแข่งขันสนามสุดท้ายแล้ว นะครับผู้ที่มีคะแนนนำเท่านั้นถึงจะคว้าแชมป์ประจำปี สิริเศษหมายเลขสี่สิบแปดจากจันทบุรี จากเขาสุกิมช่างเกียร์โมดิฟาย ส่วนหมายเลขสามนั้นเป็นพระพลสังเกตพระชนบาดาลช่างปลาหนองตะแบกแล้วใครล้มลงไปครับ
หมายเลขสาม
หมายเลขสามพระพลสังเกต
เรียบร้อยโอ้โหเสียของเลยเสียของเลย
รถน่าจะมีปัญหาไปนะครับสำหรับพระพลเอาละครับเลยสิริเศษนั้นเน่งๆเลยหมายเลขสี่สิบแปดขึ้นนำเลยนำยาวแล้วคว้าแชมป์ประจำสนามแล้วน่าจะคว้าแชมป์ประจำปีด้วย
รถมีปัญหา
สิริเศษนะครับ จากเขาสุกิมโดยช่างเกียร์โมดิฟาย
ซุปเปอร์คัพแกะกล่องที่ซิงนะครับเตรียมตัวนำรถเข้าจุดสตาร์ทแล้วก็ซุปเปอร์คัพ วี พี เอ จันทบุรี แล้วก็ต่อด้วย
หมายเลขสามนั้นเครื่องยนต์มีปัญหาไปแล้วนะครับเครื่องยนต์ดับไปแล้วนะครับ
ซุปเปอร์คัพบางลมท้องถิ่นครับเตรียมตัวนำรถเข้าจุดสตาร์ทครับ